ก็ดั้งเดิมยายของยายก็เป็นคนทำขนมขายยายก็ทำต่อมา พอยายของยายเสียเราก็อายุยังเล็กอยู่แค่สิบขวบยายเสียแม่เขาก็ทำไม่ได้แต่เราสืบทอดของยายอะมาเราก็จำได้ทุกอย่างที่จำได้เราก็ทำได้ทุกอย่าง อายุสิบขวบเราก็เริ่มทำมากับยายแล้วพอยายเสียเราก็ทำรับทอดยายมาตลอด คืออยากจะทำเขาบอกเฮ้ยทำขนมกินเถอะจะกินขนมอะไรดีเราก็พูดอย่างนี้มาเอาวันนี้จะกินเปียกปูนเราก็แช่ข้าวมาโม่แป้งแล้วก็มากวนกันมากวนเปียกปูน ถ้าอยากกินลอดช่อง เราก็เอาข้าวมาแช่แล้วก็มาโม่ทำลอดช่อง ขนมทุกอย่างคือว่าอยากกินแล้วเราก็ทำ ทำเป็นขนมไทยเราเรารักขนมไทยใจมันรักไง ใจมันรักขนมพวกนี้ก็เลยทำชื่อเล่นชื่อเจือชื่อจริงชื่อกองทองจันวดี ก็ดั้งเดิมก็เป็นคนสระบุรีนี่แหละมีอาชีพทำนา ทำนาไว้ส่วนหนึ่งก็เป็นข้าวนาปังส่วนหนึ่งก็เป็นข้าวอินทรีย์ข้าวนาปีข้าวเชยเชยเสาให้ ข้าวเชยเชยมันมีที่มาที่ไปอยู่แต่ดั้งเดิมนะที่ยายเขาบอกว่าข้าวนะกินข้าวนาปีอะลูกข้าวนาปีเนี่ยมันดีอย่างหนึ่งคือเราหว่านไปแล้วไม่ต้องฉีดยาไม่ต้องใส่ปุ๋ย ข้าวตัวนี้มันไม่มีอะไรมายุ่งเกี่ยวด้วยอย่างสมมติมันเป็นโรค ข้าวนาปีตัวเล็กๆมันเป็นโรคนะ เราก็ไม่ต้องไปทำไมมันเดี๋ยวถึงเวลาใบมันแก่แล้วมันก็จะท้องขึ้นมาแล้วก็จะออกเองแกว่าอย่างนี้ คือข้าวเฉยๆเสาให้นี่ที่ไปตรวจเขาบอกว่าไขมันต่ำแล้วน้ำตาลก็ต่ำของพวกนี้เราก็เลยว่าเออ มันก็ดีแล้วที่ทำอย่างนี้เราก็ได้กินข้าวเราเองเราก็เลยทำนาพวกนี้มาพวกข้าวตัวนี้เราก็ไปสีกินตลอดข้าวเราไม่ได้ฉีดยาไม่ได้ใส่ปุ๋ย เราจะใส่แปลงเดิมทุกปีเราจะใส่อยู่นี่แหละไร่นึงมันได้แค่ห้าสิบถัง ทีนี้ถ้าเกิดเราเอาไปสีข้าวสารขายสมมุติว่าถ้าขายโลสามสิบห้าเราได้ไหมเราไม่ได้กำไรเลย มันไม่มีกำไร แกก็เลยบอกว่างั้นเอามาแปรรูป ทำขายทำขนมขาย อย่างสมมุติข้าวโลนึง มาแปรรูปก็ได้เปียกปูนเนี่ย ก็ได้เกือบสองถาดแล้วแกว่าถ้าเป็นถาดสิบสองนิ้วก็ได้สองถาดถ้าถาดใหญ่สิบสามนิ้วอ่ะมันก็ได้ไม่ถึงสองถาดแกก็ว่าอย่างนี้เนาะ ที่ทำแป้งแต่ก็ไม่เคยทำนะที่ว่าแป้งที่ซื้อมาทำก็ไม่เคยนะไม่ซื้อทีก็คือเราก็จะโม่มาอย่างนี้ตลอด โม่ทำมาตลอดทีนี้ อย่างแป้งแป้งถุงอ่ะ เขาก็บอกว่าก็อร่อยแต่เราก็ไม่เคยทำกินเราก็เคยทำแต่โม่โม่ทำกินกันมาตลอดคืออยากกินขนมเราก็ต้องโม่ทำ อย่างขนมข้าวเฉยๆนี่ก็คือเป็นใช้โม่โม่ ใช้โม่โม่แป้งมาทำมากันตลอดมาทีนี้ยุคใหม่ๆมีหม้อแกงมีเปียกปูนมีตะโก้มีขนมตาลมีลอดช่องขนมไทยอ่ะเราทำทุกอย่างคือข้าวทุกอย่างที่เราจำได้เราก็สืบทอดไว้ตลอดเราก็คือกลัวมันจะหาย ตอนนี้ก็กำลังถ่ายทอดให้ลูกสาว ตอนแรกยายเขาทำเส้นข้าวหยดเหมือนเส้นลอดช่อง เราก็บอกยายมันจะอร่อยตรงไหน ยายบอกว่ากินก๋วยเตี๋ยวยังไงมันก็เหมือนกันอย่างนั้น ยายก็ทำมา สมัยก่อนสีเหลืองยายก็บอกสีเหลืองเอาสีอะไรก็ได้ใส่ให้มันเหลืองแต่ยุคใหม่เราไม่เอาสี เราคือถ้าสีเหลืองเราเป็นลูกตาล เป็นลูกตาลถ้าสีม่วงเป็นอัญชัน ถ้าจะเอาสีแดงเราก็ใช้น้ำขวางต้มต้มน้ำขวางทำเป็นสี เอาเป็นสีธรรมชาติทุกอย่าง เราไม่ใช้สีผสมอาหาร ข้าวที่มาทำเนี่ยเราทำข้าวอินทรีย์มาทำ เราไม่ได้ว่าไปซื้อข้าวมาทำคือเราทำทำเอง ทำข้าวเองมาทำขนมเองจะได้มากได้น้อยเรารักษาคุณภาพของเราเราได้มากได้น้อยเราไม่ว่า กวนวันหนึ่งจะได้หม้อหนึ่งหม้อหนึ่งจะได้แค่สองถาด ก็คือจบไม่เป็นไรได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้น ตอนนี้ก็กำลังถ่ายทอดให้ลูกสาวเพราะว่ายายเขาไม่ได้ถ่ายทอดให้เราไว้เยอะยายก็แค่บอกบอกไว้แม่ไม่ได้จดเราก็ยังจำไม่ได้ขนาดนี้ก็ถือว่าเก่งละ ของพวกนี้มันต้องทำด้วยใจไม่ใช่จะมาเฮ้ยใครก็ทำได้ใช่ถ้าใจไม่รักไม่ใส่ใจกับมันนะอะไรมันก็ไม่อร่อย